ครับอ่าวันนี้อาอาพามาทำบุญนะครับ ทำบุญที่วัดบางนา แม่น้ำเจ้าพระยา ครับแม่น้ำเจ้าพระยาเขาแบบน้ำร้ายแห้งครับ เออทายเขาพร้อมจีละทายเขาอ้วนยังไง นะครับปลาตะเพียน อืม เห็นเหมือนก่อยนหอดดาก เป็นยานแม่ลูกเป็นยาน
เอาเขากรมเจ้าท่า
เออเขากลมหยอดทา อืมแม่กับลูกเป็นยานนะครับ อืม ออกมาเนี่ยว่าจะเป็นอีหยังมันบ่ได้อันอันตรายปานนั้น อู้ยปลาตัวใหญ่นึงสบายมึงหันนี่
มีแต่อ้วน
อืม
เอาถือมาเรือพัดเรือพาไปเมื่อกี้เนาะ
เออเขาจะเงี้ยคือ
ผมเมียนเรือพาไปเมื่อกี้เลยน้ำมันก็มาหอด
เอออุ้ยตัวปลา
คุณวัดนี่ยังคุณอ่ะพูดไปไปทางทางกันหอก
อันนี้ปลาตะเพียนเออตะเพียน
ปลาตะเพียน ไปเอาไปหนึ่งกินบ่
ลูกอ้วนมันคือเอ็นไปทางเดียวแสดงว่าลูกอ้วนนักใช่นี่มันเอ็นไปทางเดียวเห็นไหม
ปากเสียอย่างแม่กับลูก
มันเอ็นไปทางเดียวนะ
โอ้ เอ้ยล้างมือเพื่อนล้างแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมเออ นะครับขอบคุณอาอานะครับวันนี้ อามาทำบุญก่อน ทำงานพรุ่งนี้ นะครับ น้ำเขาก็มีให้ล้างอยู่
ค่ะเชิญค่ะเชิญ
เชิญอะไรคะ มีหอดปลาปนปลาเน่าเขาปนใส่เขาผสมใส่กัน ไปไหนตัวเองไปไหน มันบ่มันในโปกไงมันบ่มีสันดอก สยานอีหยัง
เรือแล้วมันไงมันมาไปถึงบ่
โอ้ยเรามันก็โยกก็ยืนอยู่เทิงหันมันบ่หลบดอก
มันมาแล้วมันมาจุ่มโบะต่อหน้าห้องเลย
เอ้ยก็ก็จนลอยไปพุ่นแล้วเนาะขึ้นสะพาน อ่าไกด์พาเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย สีแท้ครับ
ที่นี่สามโคก วัดบางนา
ภาวนาสามโคก
นี่รวมในเมื่อกี้เนี่ยรวมบอกเลย
ว่าอยู่หันเห็นหยัง
ว่าคาเฟ่ถ่ายรูปคาเฟ่ ไหนๆก็ออกมาแล้ว สามโคกนี่ว่าคาเฟ่ไร
ก็มองที่มาเที่ยวนั่นมานั่งกินข้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้รักหรือเปล่านะบอกว่าถ้าเราถามมันก็ไปกูได้ นี่จะรับ ออกรถมาจากอะไร ไอ้ไอ้มันไม่ง่ายก็ถามแต่ว่าผมเป็นยังไงบ้างผมบอกว่าคน เออคนมันแรงมากเลย
เดี๋ยวมันถ่ายอีกสามสี่หมื่นแล้วกันนี่สี อุ้ยสีผมเผื่อเขาจะสังเกต ฝรั่งทางใดนี่เพชร
ใช่เอาตรงนี้
ยายยายเบลมาจากไหน
ว่ามันหาเฮาให้กันได้เมื่อกี้เนี่ยถ่ายรูปก็ได้
เออ ยายเบลมาจากไหน ยาย
อย่ามาเรียกยายยายนะพูดจาไม่สุภาพเลยนะทุกวัน
เหรอ คุณเบล นะครับผมถึงแล้วร้อนร้อนร้อนฝากติดตาม ช่อง YouTube ด้วยนะครับ Tharika Story เอ้าตันใส่กันก็กำแพง <laughs> แล้วเหมือนไม่มีอะยังมีอีกผู้หนึ่งอยู่นี่
ไม่ผอมก็สวยได้เด้อ
เหรอ โอ้ย
คนถือกล่องกับว่าได้ต่างกันดอก
เอาคนที่สองฮูนดี อ่า อาพาไปไหนต่ออา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็สามพันผู้ติดตามแล้วขอบคุณมากๆครับ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ครั้งหน้าเราจะไปไหนกันคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ ครับ มีต่ออีกหน่อยครับ
ก็นึกว่าจะพากันไปเดินตลาด
บรรยากาศ
ไปไปเดินคาเฟ่ไง นี่เหรอคาเฟ่
ท่าน้ำปทุม
ก็บอกว่าอยากมาคาเฟ่เขาจะไปตลาด
ท่าน้ำปทุม น้ำเป็นไรเนี่ย
บันไดสิหมดล่ะ
อืม
ตำรวจไม่น่ะ